กองแมงพุดว่ะ
ก็ตุ้มเถอะ
ไกลปะ แขนหนึ่ง
ตาตกใจเปล่า
ไม่ตกใจนะ
กินข้าวยังครับ
ยัง
ผมอยู่ไม่ได้มาคนเดียว โหที่มัน โอ้ข้างหลังสวยเลย
จ้า
เดี๋ยวว่างๆมาเยี่ยม ตีแถวนี้ใหม่
เช้ารุ่งขึ้นของวันอาทิตย์ เราออกกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่เปิดนะครับ ด้านหน้าเรือ ฟ้ายังพอเปิดบ้างแต่พื้นที่ทั่วๆไปยังมืดอยู่